กันแล้วอ่ะ ไปต่อไหนวะมึง
ติดมออ่ะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เออพวกมึงกูกลับบ้านก่อนนะ
เออไปด้วยเหรอ
เออเคพวกมึงกลับเดี๋ยวกูสักพักเดี๋ยวกูกลับ
เออไปละ
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคน พิเศษ ที่ฉัน รอ มานาน เจอคนเนี้ยติดแหละ บอกตรงรักจุงเบย รักคนจะบอกเด็ก บอกเจ้าของหัวใจต้องเช็คอินนะ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่เรามานานที่เคยบันดาลใจเดียว
เออน้องครับเป็นอะไรมากกว่านี้
เฮ้ยพระเอกขับไปว่าขมุนรักพี่ของเราสองคนแรก
ไปก่อนนะอีอ้วน อ้าวพวกมึงจะไปไหนกันน่ะ
สู้ๆนะ ขอให้ได้ขอให้โดน ฮึบฮึบ
เออคือ
มีอะไรเปล่าครับน้อง ไม่มีอะไรพี่กลับแล้วนะ
เอาเดี๋ยวค่ะ คือเมย์มีเรื่องจะคุยด้วยค่ะ
มีอะไรก็ว่ามา
เออคือเมย์ชอบพี่นานแล้วด้วยค่ะ คือแล้วพี่ก็ใกล้จะเรียนจบแล้วด้วย เมย์กลัวว่าเมย์จะไม่มีเวลาจะบอกพี่แล้วค่ะ เลยตัดสินใจที่จะมาบอกพี่วันนี้ค่ะ รับรักเมย์นะคะ
น้องเก็บดอกไม้ไว้เถอะครับ พี่ว่าน้องก็น่ารักนะครับ แต่พี่ว่าน้องอะอ้วนไปหน่อย ยังไม่ใช่สำหรับพี่อ่ะไว้น้องหุ่นดีก่อนแล้วค่อยมาคบกันนะครับมาคบกันนะครับ
ทุกที่ฉัน มี ก็ให้เธอหมดแล้ว เพื่อคำว่ารักฉันทุ่มหมดตัว ไม่เคยจะกลัวเสียใจ แต่ดูเหมือนทุกสิ่งมันยิ่งเลือนลางสิ่งที่หวังทำไมหนทางยิ่งไกลแสนไกล บอกเลยฉันท้อเหนื่อยเหลือเกินจะไม่ยอมให้เดินเข้าไปถึง ทุ่มเทให้เท่าไรก็ไม่ใช่ที่หนึ่งในหัวใจเธอสักที
น้องของร้องไห้เนี่ยสงสัยดีใจที่เขารับรักมาแน่เลยว่ะ
นั่
นน่ะดิสงสัยอีอ้วนของเราจะมีแฟนแล้วแหม
พี่การปฏิเสธฉันนะพวกแก พี่ก็ว่าฉันอ้วนไป พวกแกว่าฉันอ้วนไหมฉันว่าฉันก็ไม่อ้วนนะ ฉันทำยังไงดีพวกแกฉันรักพี่เขาฉันต้องหุ่นดี
เอางี้ไหมแก ฉันพอมีวิธีเว้ย ฉันเคยไป อ่านเจอมา เขาบอกว่าถ้าเราดื่มน้ำสมุนไพรพวกโหระพาควบคู่ไปกับการเต้นแอโรบิกเนี่ยเป็นประจำเนี่ยจะทำให้แกหุ่นดีขึ้นมาได้เว้ย เพราะสมุนไพรพวกนี้จะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญพลังงานและช่วยลดไขมันส่วนเกินไขมันในเส้นเลือดได้เว้ย
จากสภาพฉันตอนนี้จะลดได้อีกเหรอแก
ก็ลองดูดิไม่เห็นมีอะไรเสียหายนี่
เออลองก็ได้วะงั้นเอาน้ำสมุนไพรมาหน่อย ไหวไหมแก ไหวอยู่แล้วสตาร์ทที่พิน เฮ้ยไม่ไหวแล้วไปชั่งน้ำหนักกันดีกว่า เฮ้ยแกน้ำหนักลงแล้วฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงพรุ่งนี้มาต่อที่เดิมนะฉันขอบใจพวกแกมากๆเลย
เออไม่เป็นไรเราเพื่อนกันอยู่แล้วเคเคงั้นพรุ่งนี้เจอกันที่เดิมนะ นี่แกเอานี้มารวมก่อนเต้นกัน
ขอบใจนะ อืมอร่อยเปอร์มาเต้นกัน โอ้ยเหนื่อยอ่ะแก
ว้าวแก1 ปีถือว่าเปลี่ยนไปเยอะนะเนี่ยถ้าพี่กันเห็นแกตอนนี้นะฉันว่าต้องตกหลุมรักแกแบบตอนแน่ๆเลยอ่ะ
บ้าเหรอแกก็พูดเกินไป แต่ถ้าใช่ก็ดีนะอีอีเขิน กลับก่อนนะพรุ่งนี้ต้องไปสมัครเรียนที่เดียวกับพี่กันแหละ
โชคดีนะแก
อุ๊ยขอโทษนะครับ เฮ้ยนี่มันน้องโบ น้องเมื่อก่อนที่อ้วนนี่หว่าทำไมเดี๋ยวนี้สวยขนาดนี้เลยวะ แม่งมีแฟนแล้วด้วย เป็นไรหรือเปล่าครับ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะพอดีซุ่มซ่ามไปหน่อยไม่เป็นไรค่ะ เอ่มพี่ พี่เขามีแฟนแล้วเหรอเนี่ย
ไปกันเถอะค่ะที่รัก รีบไปเถอะค่ะ เขาหิวแล้ว อย่าสนใจคนหน้าตาบ้านๆคลีนอย่างแบบนั้นเลยค่ะ
ความพยายามที่ฉันทำเพื่อพี่กันก็คงสูญเปล่าแล้วล่ะแก
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกแก ชีวิตเราต้องเดินต่อไปเว้ย ฉันหิวแล้วอ่ะ ไปหาอะไรกินกันดีกว่าไป
ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน เช่นไร หากเธอไม่ได้รักและแค่ขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อ
ที่รักคะเขาเอาอันนี้ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้
เยอะไปไหมตัวเอง
อะไรนะ ที่รักว่าเขาเยอะเหรอ
เปล่าเปล่าเขาแค่ว่าเรากินกันสองคนสั่งอาหารเยอะไปไหม
ก็เขาอยากกิน ทำไมพักหลังๆนี้ที่รักไม่ตามใจเขาเลยอ่ะบอกว่ารักเราเริ่มจืดลงแล้วนะ ถ้าไม่ไหวจะไปต่อก็พอแค่นี้เหอะ เขาเบื่อ
เออ น้องคนนั้นนี่หว่า มาทานข้าวกับแฟนเหรอเออ
เฮ้ยแก แล้วนี่ทำไงถึงหุ่นดีแบบนี้อ่ะเมื่อก่อนเห็นยังอ้วนอยู่เลยนี่
ก็น้ำสมุนไพรพร้อมกับเต้นแอโรบิกทุกวันอ่ะ แกเมื่อก่อนฉัน 95 ตอนนี้ 52 เว้ย อีอีเป๊ะเวอร์สั่งข้าวกินกัน แต่แกต้องกินผักเยอะๆนะถึงจะได้ดูดี
เอ้ยเราหุ่นดีอยู่แล้วนะแกไม่ต้องห่วงหรอกว่าแต่แกเถอะดูแลหุ่นดีๆเถอะเดี๋ยวกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะ
อย่าให้พูดถึงอ้วนหรือหุ่นดี พี่กังเขาก็มีแฟนแล้วอ่ะ พูดแล้วเศร้า ว่าแต่ในแฟนแกอะรอนานแล้วนะโจ
ก็นั่นน่ะดิ
ฮะ แฟน หมายความว่าไงอ่ะตกลงเพื่อนกัน yes น้องเขายังไม่มีแฟนเย้มีหวังแล้วเรา
ไปกันยังคะที่รัก เพื่อนเขารออยู่ที่รถนะ
โอเคโอเคครับที่รัก เฮ้ยเมย์เราไปก่อนนะแล้วเจอกันครับ
โอเคโอเคแล้วเจอกันนะโชคดี ฮึ่มต้องเดินคนเดียวอีกแล้ว
เออน้องครับเดินคนเดียวไม่กลัวเหรอครับ
เออพี่กันคือว่าน้องก็เดินแบบนี้เป็นประจำเลยค่ะชินแล้วค่ะ แต่ว่าพี่กันมีอะไรหรือเปล่าคะ วันนี้ถึงได้ตามน้องมาถึงที่นี่เลย
อ๋อก็น้องเดินคนเดียวเลยเลยจะมาเดินเป็นเพื่อนนะครับอืมว่าแต่เดินแบบนี้ยังไม่มีแฟนเหรอครับ
เออก็อย่างหนูเนี่ยนะคะจะมีแฟน อุ้ยแต่ถ้าได้พี่กันเป็นแฟนก็ได้สิ แต่ก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะ
น้องก็ยังไม่มีแฟนงั้นเป็นแฟนกับพี่นะ
ฮะ อะไรนะคะ แล้วแฟนพี่ล่ะคะ
เราอยู่กันสองคนจะพูดถึงคนอื่นทำไมอ่ะ
อ้าวค่ะขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรครับ งั้นเป็นแฟนกับพี่นะ
พี่กันยังจำคำพูดวันนั้นที่พี่กันพูดได้ใช่ไหมคะ
พี่ไม่เคยลืมครับ
ค่ะ จริงๆแล้ว น้องก็ยังรักพี่เหมือนเดิมรักมาตั้งนานแล้วนะคะ
พี่เดินมาส่งทุกวันนะครับ
ได้ค่ะพี่กัน
ค่ะการแสดงของกลุ่มที่8ก็จบแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ